ฟองน้ำขนาดยักษ์คล้ายแจกัน แมงกะพรุนจากต่างโลก หนอนบุ้งที่มีขนปกคลุม และหมึกยักษ์ คือการค้นพบใหม่ล่าสุดในแอนตาร์กติกา นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งเหล่านี้หลังจากที่ภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์แตกตัวออก และพบว่ามันคือสมบัติแห่งชีวิตโบราณใต้ผืนน้ำแข็ง ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เอ แปดสิบสี่ ภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาเท่าเมืองชิคาโกแยกตัวออกมาจากหิ้งน้ำแข็งจอร์จที่ หก ในแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นหิ้งน้ำแข็งขนาดใหญ่ ยาวประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กว้าง สิบเก้าถึงหกสิบเก้า กิโลเมตร และหนาประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า เมตรในฤดูร้อน ซึ่งกินเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ หิ้งน้ำแข็งจะละลายที่ผิวน้ำ และก่อตัวเป็นทะเลสาบริบบิ้น พวกมันมีลักษณะยาวและคล้ายริบบิ้น ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ อย่างไรก็ตาม เมื่อภูเขาน้ำแข็งลอยหายไป พื้นมหาสมุทรบางส่วนก็เปิดโล่งกว้าง มันเป็นจุดที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน นักวิทยาศาสตร์บนเรือวิจัยฟอลคอลอยู่ใกล้ๆในทะเลเบลลิงเฮาเซน ทันทีที่พวกเขาได้ยินเรื่องภูเขาน้ำแข็ง พวกเขาก็เปลี่ยนแผนทันที พวกเขาเข้าใจว่านี่เป็นโอกาสที่หายากยิ่งที่จะได้สำรวจสิ่งที่ไม่รู้จักและน่าทึ่ง เหมือนกับการยกหินในป่าขึ้นมาดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่ด้านล่าง นักวิจัยได้ใช้หุ่นยนต์ใต้น้ำชื่อซูบาสเตียน สำรวจใต้ท้องทะเลลึกเป็นเวลา แปด วัน พวกเขาดำดิ่งลงไปลึกกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตร ที่นั่นเขาพบระบบนิเวศที่ซ่อนเร้นอยู่ มีปะการังและฟองน้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ทะเล เปรียบเสมือนโลกทั้งใบใต้ผืนน้ำแข็ง นักวิจัยคิดว่าจะพบสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่ใต้ทะเล แต่ไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรมากมายขนาดนี้ และสิ่งมีชีวิตโบราณใต้น้ำนี้ไม่ได้แค่รอดชีวิตเท่านั้น แต่ยังเติบโตในดินแดนน้ำแข็งอันโหดร้ายแห่งนี้มาเป็นเวลานาน ดอกไม้ทะเลที่ดูเหมือนต้นไม้เล็กๆ ขนปุย แมงมุมทะเล ปลาน้ำแข็ง หมึกยักษ์ งานวิจัยนี้ถูกถ่ายทอดสดให้นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกได้รับชม และมันเป็นการถ่ายทอดสดที่เข้าถึงได้ฟรี ที่เจ๋งที่สุดคือ มีสิ่งมีชีวิตที่ค้นพบบางชนิดดูเหมือนจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ ใช่แล้ว อาจจะมีสายพันธุ์ใหม่ในแอนตาร์กติกาในปี สองพันยี่สิบห้า และบางชนิดอาจอาศัยอยู่เฉพาะในภูมิภาคนี้ นั่นเป็นเพราะแอนตาร์กติกาไม่ได้อยู่ไกลมาก มันถูกตัดขาดจากส่วนอื่นๆของโลกมานานหลายล้านปี มันมีกระแสน้ำวนรอบขั้วโลกแอนตาร์กติกรอบๆมัน เหมือนคูน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบปราสาท แต่ถึงแม้จะกลับกลายเป็นว่าสายพันธุ์เหล่านั้นไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพบหอยทาก บุ้งทะเล สัตว์พวกกุ้ง กั้ง ปูตัวเล็กๆ และแมงกะพรุนยักษ์ สิ่งเหล่านี้หายากมากและดูเหมือนมาจากนอกโลก ชื่อทางการของพวกมันเรียกยากมาก ถ้างั้นเรียกมันว่าแมงกะพรุนยักษ์แล้วกัน แมงกะพรุนตัวนี้ตัวใหญ่มาก มันมีด้านบนเหมือนระฆังกลมๆ ซึ่งกว้างได้มากกว่าหนึ่งเมตร มันมีแขนยาวสี่แขนที่ชี้ไปที่ด้านหลัง แต่ละแขนยาวถึงสิบเมตร โดยยาวประมาณรถโรงเรียนเลย นักวิทยาศาสตร์จับแมงกะพรุนชนิดนี้ได้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แต่ใช้เวลาถึง หกสิบ ปีจึงรู้ว่ามันเป็นแมงกะพรุนสายพันธุ์ใหม่ แมงกะพรุนนี้มีลำตัวสีม่วงใสคล้ายผี แทนที่จะเป็นหนวดแมงกะพรุนธรรมดาธรรมดา มันมีแขนคล้ายริบบิ้นที่ช่วยให้มันจับอาหารและดึงอาหารเข้าปากตรงกลาง แม้ว่าแมงกะพรุนจะไม่มีสมองเหมือนเรา แต่นักวิจัยที่เฝ้าดูแมงกะพรุนยักษ์ตัวนี้กลับสังเกตเห็นบางสิ่งที่น่าประหลาดใจ สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนมาจากต่างโลกนี้ ดูเหมือนจะขยับแขนอย่างระมัดระวัง และควบคุมได้ โดยเฉพาะเมื่อว่ายน้ำผ่านพื้นที่แคบๆบนพื้นทะเล ดูเหมือนว่ามันกำลังระมัดระวังและรอบคอบอย่างมากกึ๋ยน่าขนลุก มันฉลาดขนาดนั้นเลยหรอ แมงกะพรุนมีโครงข่ายประสาทแบบง่ายๆแทนที่จะเป็นสมอง ซึ่งช่วยให้พวกมันรับรู้ถึงโลกรอบตัว แต่การเคลื่อนไหวของแมงกะพรุนผีนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันอาจฉลาดกว่า หรือมีการควบคุมได้ดีกว่าแมงกะพรุนชนิดอื่น การศึกษามันสามารถช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เรียนรู้ว่า สัตว์ที่ไม่มีสมองสามารถสำรวจและเอาชีวิตรอดในที่ใต้น้ำที่อันตรายได้ยังไง อีกหนึ่งการค้นพบเจ๋งๆ คือหนอนตัวเล็กที่เรียกว่าบุ้งทะเล นักวิทยาศาสตร์เรียกพวกมันว่าโพลีคีทา แต่ขอเรียกสั้นๆว่าบุ้งทะเลเพราะมันฟังดูน่ารักดี พวกมันหลายชนิดอาศัยอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทรที่หนาวเย็นมาก บุ้งทะเลมีลำตัวที่ประกอบด้วยหลายปล้อง และมีขนเล็กๆยาวตลอดแนว ขนเหล่านี้ช่วยให้พวกมันเคลื่อนไหว รับรู้สิ่งที่อยู่ใกล้ และแม้กระทั่งปกป้องตัวเองจากอันตราย ตัวอย่างที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือหนอนเกล็ดแอนตาร์กติก ซึ่งเป็นบุ้งทะเลชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกที่เย็นมาก และมีขนสีทองแวววาวที่ทำให้ดูหรูหรา ระหว่างการสำรวจใต้ทะเลลึกในแอนตาร์กติกา ทีมวิจัยยังพบฟองน้ำยักษ์รูปร่างคล้ายแจกันด้วย โดยปกติฟองน้ำจะเติบโตช้ามาก ดังนั้นกว่าที่จะมีขนาดใหญ่ขนาดนั้น พวกมันต้องเติบโตอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานมาก บางทีอาจถึงหลายร้อยปี ขนาดของพวกมันแสดงให้เห็นว่าสัตว์ทะเลลึกที่อาศัยอยู่รอบๆไม่ได้เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ สัตว์ทะเลเหล่านี้อยู่ที่นั่นมานานหลายทศวรรษ และสามารถรวมตัวกันเป็นชุมชนที่เจริญรุ่งเรืองใต้น้ำแข็งได้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำแข็ง และนั่นสร้างความประหลาดใจให้กับนักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก ในการศึกษาครั้งก่อนๆ ผู้คนมักจะหย่อนกล้องลงไปในรูน้ำแข็ง หรือไปที่พื้นที่ภูเขาน้ำแข็งหลังจากที่น้ำแข็งแตกออกไปนานแล้ว เพื่อสำรวจระบบนิเวศที่ซ่อนอยู่ ในสมัยนั้น ส่วนใหญ่พวกเขาเห็นพื้นทะเลโล่งเตียน โดยมีสิ่งมีชีวิตเพียงไม่มาก แต่ในครั้งนี้ทีมวิจัยเดินทางมาถึงเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากภูเขาน้ำแข็งยักษ์แตกออกไป และได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็งนั้น สิบสี่ กิโลเมตรแรกหลังหิ้งน้ำแข็งซ่อนระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์และคึกคักไว้พื้นที่นี้มืด เย็น และซ่อนอยู่เป็นเวลานาน แต่ถึงกระนั้น สิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็ยังคงอาศัยอยู่ที่นั่น นี่แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตสามารถอยู่รอดได้ในสถานที่ที่ดูโหดร้าย หรือหนาวเกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตอื่นจะมีชีวิตอยู่ได้ ในทางกลับกัน การพบสิ่งมีชีวิตมากมายใต้ผืนน้ำนั้นก็ไม่น่าแปลกใจนัก สัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ในที่มืดและเย็นใต้น้ำ ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่พวกมันจะอยู่ใต้หิ้งน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งช่วยซ่อนและปกป้องพวกมันจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้านบน แต่สิ่งที่น่าแปลกคือมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดที่อาศัยอยู่ที่นั่น แม้ว่าเมื่อก่อนจะเป็นสถานที่ปิดสุดๆก็ตาม จริงๆแล้วมันดูคล้ายกับพื้นทะเลในบางส่วนของทวีปแอนตาร์กติกาที่ไม่มีน้ำแข็งปกคลุม เป็นไปได้ยังไง โดยปกติแล้ว พืชขนาดเล็กที่เรียกว่าแพลงก์ตอนพืชจะเติบโตใกล้ผิวน้ำที่แสงแดดส่องถึง สัตว์คล้ายกุ้งตัวเล็กๆที่เรียกว่าเคย จะกินพืชเหล่านี้ในเวลากลางคืน เมื่อมันอิ่มแล้ว มันจะจมลงและนำอาหารและสารอาหารไปสู่พื้นมหาสมุทร แม้แต่ของเสียของพวกมันก็ยังเป็นอาหารของสัตว์ทะเลลึกได้ แต่หากมีครอบน้ำแข็งขนาดใหญ่อยู่ข้างบน แสงแดดก็จะส่องผ่านไม่ได้ พืชจึงไม่สามารถเจริญเติบโตได้ และเคยก็จะไม่สามารถนำอาหารลงมาได้ นักวิทยาศาสตร์คิดว่านั่นหมายถึงอาหารจะน้อยลงและสัตว์ก็น้อยลงแต่พวกเขาก็ยังพบสิ่งมีชีวิตมากมายอยู่ดี กลับกลายเป็นว่าอาหารและสารอาหารน่าจะแทรกซึมเข้าไปใต้น้ำแข็ง ถูกพัดพามาตามกระแสน้ำใต้น้ำ คล้ายกับแม่น้ำที่ไหลอยู่ใต้มหาสมุทร นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสัตว์บางชนิดที่มีชีวิตอยู่มายาวนาน ดังนั้นดูเหมือนว่ากระแสน้ำเหล่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่มาจากธารน้ำแข็งที่ละลาย จะนำมาซึ่งอาหารเพียงพอที่จะรักษาระบบนิเวศให้สมบูรณ์และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลทั้งหมดหลังจากที่ภูเขาน้ำแข็งลอยหายไป สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาศัยอยู่ใต้ผืนน้ำแข็งหนาทึบมานานเท่าไรก็ไม่รู้ ในสภาวะที่มืดมิดและมั่นคงอย่างมาก แน่นอนว่าพวกมันไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ ดังนั้นการสูญเสียหลังคาน้ำแข็งนั้นไปอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆของพวกมันอย่างสิ้นเชิง นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกล่าวว่าชั้นน้ำแข็งที่มาจากภูเขาน้ำแข็งนั้นกำลังเคลื่อนตัวกลับช้าๆ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เกิดกระบวนการต่อเนื่อง นั่นคือน้ำแข็งในแอนตาร์กติกากำลังละลายเร็วขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้น นั่นคือเหตุผลที่การค้นพบในแอนตาร์กติกาครั้งนี้จึงมีความสำคัญ ทีมวิจัยกำลังพยายามหาคำตอบ ไม่ใช่แค่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่ยังรวมถึงว่าระบบนิเวศที่ซ่อนอยู่นี้เชื่อมโยงกับภาพรวมที่ใหญ่กว่าอย่างไร หากเราเข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในช่วงหลายทศวรรษหรือหลายศตวรรษ บางทีเราอาจคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้ และมันน่าทึ่งมากที่การแตกตัวของน้ำแข็งสามารถบอกอะไรเราได้มากขนาดนี้